ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีตนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ นั่นก็คือวีรกรรมของทหารเสือพรานนะคะ ในสงครามลาว ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2514 นะคะ จนถึง 2517 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิริยาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะสัปดาห์นี้บอกว่าเป็นเรื่องราววีรกรรมของทหารเสือพรานในสงครามลาวใช่ไหมคะอาจารย์เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับพอดีผมได้มีโอกาสไปพบปะพูดคุยนะครับ
อืม
กับนายกสมาคมนักรบนิรนาม333 ท่านพลตรีเจริญเตชะวนิชนะครับท่านแวะมาที่สตูดิโอของผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง YouTube กับ Facebook Fanpage ของผมเนี่ยครูหนุ่มสันนิโรจน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่าเป็น เมื่อประมาณ 2-3 ปีหรืออาจจะประมาณ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวผมเองเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเป็นคนแรกๆเลยที่เริ่มไปค้นหา นักรบนิรนามหรือว่าทหารเสือพรานที่เคยเดินทางไปรบในสงครามลาวช่วงปี 2508 2509 นะครับช่วงนั้นยังไม่ใช่ทหารเสือพรานช่วงนั้นยังเป็นทหารหลักนะครับจากกรมผสมที่
อืม
13 อุดรธานีนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นทหารหลักอย่างเช่นนักบินกองทัพอากาศ นะที่ไปใช้เป็นฝูงบินไฟเออร์ฟลายหรือฝูงบินหิ่งห้อย
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพลร่มนะตำรวจตระเวนชายแดนที่เรียกกันว่าหน่วยพารูนะครับ
อืม
พอมาช่วง 114 เนี่ยก็เริ่มมีทหารเสือพรานซึ่งเป็นอาสาสมัครเข้าไปแทนทหารกองประจำการนะครับ
อืม
แล้วก็ เป็นสงครามที่ไม่มีการเปิดเผยสงครามในลาวช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ไปตระเวนสัมภาษณ์หลายๆท่านน่าจะประมาณ 30-40 ท่านเลยนะครับบางท่านอยู่เชียงใหม่อยู่ขอนแก่นโคราชกาญจนบุรีเรื่อยไปนะครับไปตระเวนมาจนกระทั่งเปิดเผยเรื่องราวของบุคคลเหล่านี้จนกลายเป็นที่รับรู้ของสังคมนะครับท่านนายกสมาคมนักรบนิรนาม333ท่านก็เลยมาพบผมนะครับมาคุยกันมาพูดคุยกันว่า
อืม อืม ค่ะ
เนี่ย ท่านก็อยากจะเปิดเผยเรื่องนี้แต่ว่ามันตอนนี้มันยังติดปัญหาอยู่นะครับก็คือว่ามันยังเปิดเผยไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันถูกปกปิดมาแล้วมันเป็นสงครามลับนะครับตั้งแต่ปี
อืม
2514 จนจบสิ้นสงครามในช่วงเราถอนกำลังกลับเนี่ยปี 2517 เอกสารอะไรต่างๆก็ถูกทำลายไปหมดนะครับในยุคนั้นปี 2517 เนี่ยถ้าเทียบเคียงเวลานิดนึงนะครับคุณพิริยา
ค่ะ
ก็คือเวียดนามใต้เนี่ยแตก ปี
อืม
2518 นะกรุงไซ่ง่อนล่มสลายเวียดนามใต้แตก แล้วก็ 2518 นี่มันก็แตกกันนะกัมพูชาเขมรเนี่ยก็ถูกเขมรแดงยึด นะครับกรุงพนมเปญแล้วก็นครเวียงจันทร์ก็ถูกฝ่ายลาวฝ่ายคอมมิวนิสต์เข้ายึด
อืม
ประชาชนคนลาวก็หนีว่ายน้ำข้ามโขงกันมาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ส่วนคนเวียดนามใต้ก็ลงเรือออกมาเป็นมนุษย์เรือนะครับล่องผ่านอ่าวไทยหนีมาขึ้นฝั่งที่เมืองไทยกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะครับปี 2517 เนี่ยคือเราถอนกำลังกลับมาแล้วนะครับเพราะมันมีสนธิสัญญาต่างๆที่บอกว่าให้เราเนี่ยถอนกำลัง แล้วก็ให้ลาวเขาคุยกันเองพอเราถอนกลับมาลาวเขาก็คุยกันไปคุยกันมาอีท่าไหนไม่รู้ก็คือลาวฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือลาวฝ่ายซ้ายเขาก็ยึด ประเทศทั้งประเทศเลยก็คือเวียดนามใต้แตกกัมพูชาแตก
อืม
ลาวแตกนะครับคราวนี้ไปเวียดนามเนี่ยถ้าเกิดใครเคยได้ยินเรื่องที่ผมเคยนำมาสื่อสารหรือว่ามาเล่าผ่านคุณพีริยาเนี่ยก็จะจำได้ว่าในเวียดนามเนี่ยเราก็ไปรบนะครับเรามีหน่วยจงอางศึกนะครับหรือว่ากรมทหารอาสาสมัคร เรามีกองพลทหารอาสาสมัครหรือกองพลเสือดำ
อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือที่กองพลทหารราบที่9จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละ
ค่ะ
แต่ในเวียดนามเนี่ยเราไปแบบเปิดเผยเพราะสงครามในเวียดนามเนี่ยเป็นสงครามเปิดเผย
ค่ะ
แต่ในลาวเนี่ยทุกอย่างเป็นการปกปิดเป็นความลับหมด ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทุกคนก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นความลับอยู่ทั้งที่เวลามันผ่านไปแล้วท่านนายกสมาคมท่านก็คุยกับผมว่า
อืม
เวลาชั้นความลับของทางราชการเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีความลับอยู่ประมาณชั้นความลับเนี่ยมันมีอายุ30ปี นะฉะนั้นพอเมื่อมันจบ 2517 เนี่ย ประมาณ 2537 เนี่ยชั้นความลับมันหมดละนะฮะพอ
ค่ะ
2537 ถ้าไม่เป็นไรยังอยากให้มันอยู่ต่ออีกก็ 2547 ก็ได้
อืม
นะฮะ มันก็ควรจะจบไปแล้วแล้วมันก็ควรจะเปิดเผยเพราะว่าณวันนี้นะครับเรามีบรรพชนของเราเนี่ย
อืม
ซึ่งถูกส่งไปรบในสงครามลาวเนี่ยนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับทั้งหมดเนี่ย30กองพัน
อืม
30กองพันกองพันละประมาณ500นายนะครับ500นายประมาณ
ค่ะ
15,000 แต่ว่าเขาไม่ได้ไปกองพันเดียวเช่นกองพันทหารเสือพรานที่601นะไป1ปีเขาวงรอบ1ปีพอไปวงรอบ1ปีกลับมา เขาต่อสัญญาครับต่อสัญญา
อืม
ทหารเสือพรานบางส่วนของกองพัน601เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่เอาแล้วโอ้โหรบหนักบาดเจ็บล้มตายบางคนก็ถอดใจ ก็ต้องมีการเกณฑ์คนเข้ามาใหม่นะคนที่อยู่ก็อยู่ต่อ
ค่ะ
นะ500อาจจะเหลือสัก200ก็เกณฑ์คนข้างนอกเข้าไปใหม่อีก300คนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียกเป็น
อืม อืม
601A นะอันนี้วงรอบต่อรอบที่1นะครับก็2514นี่เป็น601
ค่ะ
2515ก็เป็น6 2516ก็จะเป็น
อืม
601B
อืม
นะฮะ2517ก็จะเป็น 601C แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วมันมีถึง627นะครับ601 602ไล่ไปจน625 626 627นะครับแล้วก็มีกองพันทหารปืนใหญ่ก็คือ635 636แบบนี้นะครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าไอ้ 15,000 จำนวนตัวเลขเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไปเกือบ 30,000 คน
ค่ะ
นะครับเป็นสงครามครั้งใหญ่มากเลยนะที่ไม่มีการเปิดเผยแล้วก็มีการส่งกำลังออกไปรบเพื่อใช้สิ่งที่เราเรียกว่ายุทธศาสตร์เขตหน้า
อืม
เพื่อไปยันไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ยยึดประเทศลาวได้ ท่านบอกว่า หมายความว่าถ้าเรารบที่ลาวเนี่ยเวียดนามเหนือยิงปืนใหญ่มาเนี่ย กระสุนปืนใหญ่ก็จะตกลงที่ลาวถูกไหมครับคุณพิรยา
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้าเรารบในริมเขตแดนบ้านเราริมแม่น้ำโขงบ้านเรา
อืม
หมายความว่าถ้าเวียดนามเหนือยิงปืนใหญ่เข้ามากระสุนปืนใหญ่มันก็จะตกมาแถวนครพนมแถวอุบลถูกไหมครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องไปรบกันในยุทธศาสตร์เขตหน้า
อืม
ไปยันเอาไว้นะครับ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยณวันนี้ สงครามในลาวเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องเปิดเผย
ค่ะ
แล้วท่านก็มาคุยกับผมว่าอยากให้ครูหนุ่มเนี่ยได้แพร่นะครับแล้วก็ช่วยกันกระพือกระแสสังคมว่าเราควรจะเปิดเผยเรื่องนี้กันเสียที
อืม อืม
นะครับแล้วก็ กระแสเนี้ยได้รับการตอบรับ เพราะว่าคณะกรรมาธิการทหารของวุฒิสภาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รับเรื่องนี้จากท่านนายกสมาคมนักรบนิรนาม333แล้วก็กระตุ้นด้วยกระแสสังคมเนี่ยจาก YouTube ช่องของผมจาก Facebook Fanpage ช่องครูหนุ่มสันนิโรจน์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยนับเป็นแสนๆเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์มาเยี่ยมมาชมคลิปบางคลิปของทหารนักรบนิรนาม333หรือทหารเสือพรานเนี่ยนะครับ
อืม
มีผู้คนชมมากกว่า1 ล้านวิวเลยนะครับ
โอ้
แล้วก็มีหนุ่มคงกระพันเองก็มาตามช่องของผมแล้วก็ไปตามสัมภาษณ์แขกที่ผมเคย
อ๋อ
ไปสัมภาษณ์มานะครับอย่างเช่นร้อยตรีเจริญศักดิ์เฟื่องวงซึ่งท่านไปรบ
ค่ะ อ๋อ
BC 609นะรบอยู่ที่ทุ่งไหหินแล้วก็ฐานแตก แล้วก็ถูกเวียดนามเหนือจับไปเป็นเชลยถูกขังอยู่3 ปีนะครับอยู่ในเวียดนาม อย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้เกิดกระแสสังคมกระเพื่อมขึ้นมาอันนี้ก็ต้องเรียนฝากท่านผู้ฟังนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องเปิดเผยเรื่องนี้เพราะว่าเรายังมีทหารเสือพรานที่ไปรบอยู่ที่นู่นเนี่ย ไม่ได้กลับบ้าน
ค่ะ
นะเสียชีวิต 1,500 กว่านายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับยอดเนี่ยมันมากกว่านี้
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาเสียชีวิตเนี่ยกระดูกของเขาดวงวิญญาณของเขาเนี่ยอยู่ที่ใดบ้าง เราน่าจะถึงเวลาที่จะต้องไปนำเอา กระดูกของบรรพชนเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
เอากลับมาที่บ้านนะครับเอามาประกอบพิธีเยี่ยงวีรบุรุษผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินไทยนะครับ
อืม อืมค่ะ
ตราบใดที่เรายังไม่เปิดเผยการนำกระดูกเหล่านั้นเนี่ยกลับมามันนำกลับมาไม่ได้นะครับเมื่อประมาณ3
อืม
เดือนก่อนเนี่ยก็มีคดีคนไทยไปเสียชีวิตที่ฝั่งลาวนะครับไปเก็บของป่าหรืออะไรสักอย่างนึงแล้วก็ไปเสียชีวิตอุบัติเหตุอะไรเนี่ยการนำกระดูกกลับเนี่ยยังต้องใช้เรื่องของรัฐบาลคุยกับรัฐบาลเลยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของสงครามถ้าย้อนกลับไป2514 2517เนี่ยจะเอากระดูกเหล่านั้นกลับมาเนี่ยโอ้โหผมว่ามันเรื่องใหญ่มากกว่านี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสงครามในอดีตมันเป็นเรื่องของกระดูกจำนวนมากมายนะครับมีคนลาวเนี่ยซึ่งเป็นแฟนเพจผมเนี่ยเข้ามาคุยกับผมนะครับคุณพิริยาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ถนนแถวนั้นมันเจริญหมดแล้วนะครับมันไม่ใช่ป่าดงเหมือนสมัย2514ปัจจุบันเป็นถนนเขาสร้างหมู่บ้านจัดสรร เกรดไปเกรดไปก็ไปเจอกระดูกนะครับ
อืม
ไปเป็นกระดูกที่มีพระเป็นพวงพวงห้อยอยู่เต็มคอเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องถามเลยว่าเป็นทหารชาติไหนนะครับพระห้อยคอเป็นพวงเนี่ยทหารไทยแน่นอนนะครับ
อืม <chuckles> ไทยแน่นอนค่ะอืม
ใช่ครับเขาก็เอากระดูกเราเนี่ยนะครับไปไว้ตามวัดเพราะคนลาวก็กลัวผีพอๆคนไทยนะครับ
อืม
พอเจอกระดูกเขาก็เอาไปไว้วัดไปกองอยู่ตามวัดต่างๆในชนบทหรือในเมืองนะครับเขาบอกว่าเนี่ยไปดูได้เลยนะกระดูกเต็มไปหมดเลยเขาก็ไปเก็บเอาไว้สามารถที่จะนำกลับมาได้แต่การนำกลับเนี่ยมันต้องเป็นการเจรจาระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
ค่ะ
ภายหลังจากที่รัฐบาลเนี่ย ได้ยอมรับหรือว่าเปิดเผยเหตุการณ์นี้
อืม
นะครับเปิดเผยได้หรือเปล่ามามีคนมาถามผมว่าแล้วมันเปิดเผยได้ไหมอย่างที่บอกชั้นความลับมันหมดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วบางคนก็บอกว่าแล้วประเทศอื่นไม่ว่าเหรอตอนนี้เวียดนามเนี่ยนะครับซึ่งส่งทหารเข้าไปรบในครั้งนั้นพร้อมๆกับเรานี่แหละนะครับแล้วก็ไปรบแล้วก็ไปตายเยอะแยะเลยเวียดนามตายเป็นหมื่นเลยนะครับแล้วเวียดนามเปิดเผยมาแล้วตอนนี้เวียดนามกำลังทยอยเอากระดูกกลับบ้านนะครับแถวซำเหนือนะครับแถวปากเซปากซอง
ค่ะ อืม
ถนนสายโฮจิมินห์ที่เข้ามา เขาเริ่มนำกระดูกกลับแล้วนะครับเพราะเวียดนามก็เสียชีวิตเยอะนะครับถูกเครื่องบิน B-52 ของอเมริกาเนี่ยทิ้งระเบิดใส่เอาไทยเอานะครับยับเยินเป็นแถวเลย
ค่ะ อืม
เขานำกระดูกกลับแล้ว ทหารอเมริกันที่เข้าไปอย่างลับๆนะฮะณวันนั้นเนี่ยเขาปกปิดสถานะมากนะ
อืม
อย่างเช่นบนสถานีเรดาร์ภูผาทีซึ่งเป็นสถานีเรดาร์ที่อยู่ติดกับเวียดนามเหนือเลยแต่อยู่ในลาวนะครับเนื่องจากว่าการทิ้งระเบิดสมัยโบราณเนี่ยในสมัยก่อนนั้นนะครับปี 2511 12 เนี่ยอุปกรณ์นำร่องมันยังไม่เจริญครับ
อืม
ซึ่งบินเวลาจะบินทิ้งระเบิดเนี่ยบินจากประเทศไทยไปเนี่ยไปจากสนามบินฐานบินอุดรนครพนมเนี่ยนะครับบินผ่านเข้าไปในลาวแล้วไปทิ้งระเบิดในฮานอยเนี่ย ถ้าวันไหนเมฆคลุมฟ้าครึ้มเลยนะครับเครื่องบินเนี่ยมองไม่เห็นเป้าหมายแน่นอน
อืม
ก็จำเป็นจะต้องใช้สถานีเรดาร์ซึ่งอยู่แถวแถวซำเหนือก็คืออยู่ที่ภูผาทีเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวส่งสัญญาณอีกทีนึงนะครับเพราะตรงนั้นอยู่ใกล้
อืม ค่ะ
สามารถชี้จุดได้ว่านั่นนะฮานอยอยู่ตรงนั้นนะเมืองท่าไฮฟองอยู่ตรงนั้นนะ
อืม อืม
คลังน้ำมันเวียดนามเหนืออยู่ตรงนี้นะเขาก็จะทิ้งเข้าไป
อืม
ไอเรดาร์ภูผาทีเนี่ยนะครับก็ถูกทหารเวียดนามเหนือเนี่ยเลดนะครับส่งหน่วยรบพิเศษหรือว่าหน่วย sapper ขึ้นไปทหารอเมริกันตายทั้งเป็นสิบเลยนะครับอยู่ข้างบนนั้น
อืม ค่ะ
ตอนนี้ทหารอเมริกันกองทัพอเมริกาเนี่ยเขาส่งคนเข้าไปค้นกระดูกและไปเอากระดูกของทหารอเมริกัน10กว่านายที่เสียชีวิตบนภูผาทีเนี่ย
อืม อืม
เอากลับไปแล้วพูดง่ายๆว่าอเมริกาก็เปิดเผยแล้ว ว่าเหตุการณ์สงครามลับในเมื่อปี 2514 เนี่ยเขาส่งทหารเข้าไปจริงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจบไปหมดแล้วเวียดนามเหนือซึ่งณวันนั้นเขาก็แอบส่งทหารเข้าไปเขาก็เปิดเผยแล้วว่าเขาก็ส่งทหารเข้าไปจริงก็ยังเหลือประเทศไทยแล้วนี่นะครับที่ยังไม่เปิดเผยนะครับ
ค่ะ อืม
วีรกรรมหลายอย่างนะครับที่เราจะต้องเทิดทูนอย่างเช่นกองพันทหารเสือพรานที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
อืม
นะครับ BC 601 602 เนี่ย เป็นกองพันแรกๆเลยนะครับ2514เนี่ยเราส่งเข้าไปเป็นกองพันทหารอาสาสมัครคำว่าอาสาสมัครหมายความว่าอย่างที่เรียนได้ทราบกองพันนั้นประมาณ500คน
อืม
ประมาณ20คนเช่นผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับหมวดรองผู้บังคับหมวดผู้บังคับหมู่เนี่ยประมาณ 20คนเนี่ยจะเป็นทหารหลักนะครับจะเป็นทหารหลักของกองทัพที่ต้องลาออกก่อนนะลาออกพอเป็นพิธี
อืม อืม
นะครับเป็นใบลาออกนะกองทัพก็บอกคุณลาออกแล้วนะแต่จริงๆเนี่ยเมื่อคุณรอดชีวิตกลับมาจากลาวใบลาออกนั้นหมดสภาพเลยนะครับกลับมารับราชการตามเดิม
อืม อืม
นะครับแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยเผื่อคุณถูกจับในลาว
อืม
ฝ่ายเราก็จะได้ตอบว่าอ๋ออันเนี้ยเขาลาออกไปแล้วเขาไม่ได้เป็นทหารในกองทัพไทยแล้วเขาเป็นแค่พลเรือนเขาสมัครไปรบธรรมดา
อื ม อ๋อ อา
อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
20กว่าคนเนี่ยเป็นทหารหลัก
อืม
อีก480คนเนี่ยคืออาสาสมัครอาสาสมัครหมายถึงใครครับก็อาจจะเป็นพลทหารที่ปลดประจำการแล้วนะเป็นพลทหารอยู่2ปีผ่านการฝึกผ่านอะไรมาละแล้วก็พอกลับไปทำไร่ทำสวนอยู่เขาก็มีการเปิดรับอาสาสมัครทหารเสือพรานพวกนี้ก็กลับมาสมัครนะหรืออาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาเลยทหารกองเกินซึ่งอาจจะไม่เคยเกณฑ์ทหารเลย
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับก็เข้ามาสมัครก็มาพร้อมกันนะครับมีทั้งทหารกองหนุนมีทั้งทหารกองเกิน มีทั้งอดีตทหารกองประจำการนะครับ
อืม
ก็เข้ามารวมกันแล้วก็ฝึก3เดือนแล้วก็ส่งออกแนวเลย นะครับส่งออกไป601 602เนี่ยเป็น2กองพันแรกที่เอาไปลงที่ห้วยทรายนะครับในประเทศลาว
อืม ค่ะ
กอง2กองพันเนี่ยเป็น2กองพันที่เรา เอามาจากแถวศรีสะเกษ
อืม
บุรีรัมย์และก็สุรินทร์
อืม ค่ะ
ครับเป็นกองพันที่เราเอากำลังพลหรือเอา อาสาสมัครมาจากพื้นที่นั้น พอเอาไปลงพื้นที่เนี่ย คนในพื้นในกองพันเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ จะพูดภาษาเขมรแต่เป็นคนไทยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่แถวศรีสะเกษไง
อืม
อยู่แถวบุรีรัมย์อยู่แถวสุรินทร์ซึ่งคนในพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะใช้ภาษาเขมรในการติดต่อสื่อสารกัน เวลาไปอยู่ในแนวรบก็จะคุยภาษาเขมร เวียดนามเนี่ยก็จะส่งกำลังเข้ามาตี601 602 ได้ยินเสียงในแนวกลางคืนเนี่ยได้คุยเห็นได้ยินเสียงทหารไทยคุยกันเจ้าเจ้าตามแนวเนี่ย
อืม
คุยเป็นภาษาเขมร
อืม
เวียดนามเหนือก็เข้าใจว่าอ๋อนี่มันทหารเขมรเนาะไม่ใช่ทหารไทย
อืม
เวียดนามเหนือเนี่ยกองพันเนี่ยไอกองพลเนี่ยนะครับกองพลที่กรมที่9เนี่ยของเวียดนามเหนือเนี่ยเคยเข้าตีทหาร กัมพูชาหรือทหารเขมรฝ่าย ของนายพลรอนนอนนะครับยุคนั้นเนี่ยกัมพูชายังไม่แตกเวียดเขมรแดงยังไม่ยึด
ค่ะ อืม
นะเขมรยังแบ่งออกเป็นเขมรของลอนนอน นะครับ
อืม
ซึ่งสหรัฐอเมริกาหนุนอยู่และก็เขมรแดงที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์คือจีนและสหภาพโซเวียตหนุนอยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
เขาเคยเข้าไปตีทหารเขมรของลอนนอนแตกเลยนะครับ
อืม
3กองพัน1กรมทหารเขมรกระเจิงเลยนกกระจอกไม่ทันกินน้ำฉะนั้นพวก ทหารเวียดนามเหนือเนี่ยจึงเข้าใจว่าทหารที่เขากำลังจะเข้าตีเนี่ย601 602ของเราเนี่ยเป็นทหารเขมรแต่เป็นพวกที่ไม่มีน้ำยาหรอกเดี๋ยวตีก็แตก
อืม อืม ค่ะ
ความประมาทของทหารเวียดนามเหนือก็เลยคิดว่า ไม่ยาก
อืม
นะครับก็เลยจัดการ ส่งกำลังเข้าโจมตี601กับ602นะครับ
อืม
พอเข้าไปตีเนี่ย
ค่ะ
ทหาร601กับ602เนี่ยกองพันของเราเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ทหารเขมรนะเป็นทหารไทย แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือทหารที่เป็นพลทหารที่ปลดประจำการมาแล้วเป็นพลทหารมา2
อ๋อ
ปีแล้ว
อืมค่ะ
ผ่านสนามมาอย่างดีนะครับเคยรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาแล้ว
อืม
ฉะนั้นพวกนี้เนี่ย พอถูกทหารเวียดนามเหนือเข้าตีเนี่ย มีความสามารถสูงครับยิงต่อสู้กันอย่างชนิดที่เรียกว่าถึงลูกถึงคนเลย
อืม
ในบันทึกนะครับของพันโทจรวยนิ่มดิบซึ่งณเวลานั้นท่านเป็นผู้บังคับกองพันทหารเสือพรานที่602 นะท่านบอกว่า
ค่ะ
ทหารเวียดนามเหนือเนี่ยเข้ามาถึงแนวเลยนะครับก็คือผ่านลวดหนามเนี่ยเข้ามาจนถึงบางไอแนวหลุมสนามเพาะของเราเนี่ยมองกันเนี่ยห่างกันยังไม่ถึง5
อืม
เมตรเลยนะครับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือขว้างกันด้วยระเบิดมือแล้วนะครับ
อืม
ใช้อาวุธปืนพกยิงต่อสู้กันแล้วบางส่วนเนี่ยทหารเขมรทหารเวียดนามเหนือเนี่ย เข้ามาจนถึงหลุมบุคคลแล้วนะครับต่อยก็ด้วยหมัดรุ่นๆแล้ว
อืม
ต่อสู้กันถึงขนาดนั้นเลยนะครับสู้กันทั้งคืน แล้วก็ตีเราไม่ได้
อืม
และณวันนั้นเนี่ยเรามีเครื่องบินครับเรามีเครื่องบินที่ติดอาวุธปืนอยู่บนท้องฟ้า
อืม
นะครับทำการยิงสนับสนุน นะครับมีการยิงระดมเหมือนกับป้อมบินลอยฟ้าเลยครับยิงทั้งปืนใหญ่ขนาด105ทั้งปืนขนาด30มิลลิเมตรลำกล้องหมุนหมุนหมุนเนี่ยนะครับ6ลำกล้องเนี่ยยิงลงมาเป็นฝนเหล็กเลย
อืม
ผลสุดท้ายเนี่ย ทหารเวียดนามเหนือเนี่ยเสียชีวิตเท่าที่ทิ้งศพไว้นะครับ130กว่าศพครับ
อืม
นอนเกลื่อนเลย
ค่ะ
และที่ลากกลับไปอีกเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีบันทึกเอาไว้ด้วยว่าผู้บังคับการกรมทหารราบที่9ของเวียดนามเหนือเนี่ย เสียชีวิตในที่รบในสนามรบด้วยนะครับ
อืมอืม
ฝ่ายเราเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอยู่ในที่มั่นดีขวัญกำลังใจดีปกปิดมิดชิดฝ่ายเราเสียชีวิต1คนครับหลายคนบอกว่ามันจะจริงเหรอนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเอกสารที่หน่วยเนี่ยบันทึกเอาไว้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกนะครับการเข้าตีของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าใครเป็นทหารหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทหารมาเรียนรด.มาก็คงทราบ
อืม อืม
กำลังของฝ่ายเข้าตีเนี่ยจะต้องเหนือกว่าฝ่ายตั้งรับเนี่ย3-1นะครับถึงจะชนะได้เพราะฝ่ายตั้งรับเนี่ยเขาอยู่ในหลุมเขามีกับระเบิดเขามีลวดหนามเขามีทุกอย่าง
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพียบพร้อมรอไว้อยู่แล้วคนเข้าตีเนี่ยจะต้องมีจำนวนมากกว่า3
อืม
ถึง 5 เท่าคุณถึงจะชนะถึงจะหักเอาชนะเขาได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ในที่สุดเนี่ย ทหารเวียดนามเหนือก็ไม่สามารถจะตีได้ ผลสุดท้ายนะครับหลังจากศึกครั้งนี้เนี่ยเวียดนามเหนือบอบช้ำอย่างหนักครับถอนกำลังกลับไปโอ้โหสะบักสะบอมแบกศพกลับไปอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
อืม โอ้ค่ะ
ทิ้งไว้130กว่าศพ ที่บาดเจ็บที่
อืม
เอาศพกลับไปได้อีกเนี่ยเข้าใจว่าเป็น100ศพ นะครับอันนี้คือวีรกรรมที่เราเนี่ยได้สร้างเอาไว้ในสงครามลับประเทศลาว
อืม
แล้วก็601 602เนี่ยข่าวเนี่ยที่ได้เอาชัยชนะเนี่ย เหนือทหารเวียดนามเหนือข่าวนี่มันตีกลับมาที่ประเทศไทยครับ
อืม
ผลก็คือ603 604คือกองพันต่อไปเนี่ย
ค่ะ
คนสมัครไปอย่างล้นหลามเลยครับ
โอ้โฮค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าโอ้โหนี่ไปแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
พวกนี้เป็นวีรบุรุษโอ้เอาชนะทหารเวียดนามเหนือนะครับพวกนี้ก็เลยมีคนไปสมัครกันเยอะครับ
อืม อืม
603 604ไป6จนถึง626 627นะครับคนสมัครเข้าไปเต็มเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปประสบความสำเร็จบ้าง ประสบกับความล้มเหลวถูกฆ่าศึกอย่างที่ผมบอกนะ609เนี่ย
อืม อืม
ถูกล้อมกรอบอยู่บนภูเทิงบนยอดเขานะครับ
ค่ะ
เวียดนามเหนือนี่ล้อมเลยแล้วก็ละลายทั้งกองพัน609เลยนะครับเสียชีวิต้
โอ
ผู้บังคับกองพันรองผู้บังคับกองพันสอ3นายทหารยุทธการ
อืม
เสียชีวิตหมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ละลายทั้งฐาน นะครับนี่คือวีรกรรมของนักรบนิรนาม333นะครับกองพันทหารเสือพรานต่างๆ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งณวันนี้ผมอยากเรียนคุณปริยาแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านว่า มันคือวีรกรรมของบรรพชนไทย
อืม อืม
ที่วันนี้เราควรจะต้องเปิดเผยและนำออกมาสู่สาธารณชนเพื่อเราที่จะได้
อืม
เทิด นุสาวรีย์ของท่านสักทีเปิดเผยต่างๆเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้โลกได้ประจักษ์ถึงความกล้าหาญเหล่านั้นอย่างเป็นรูปธรรมครับคุณพิริยาครับ
อืม อืม อืมค่ะแหมดีมากๆเลยนะคะที่ได้เอาวีรกรรมต่างๆของท่านเหล่านั้นเนี่ยมาเปิดเผยอย่างน้อยเนี่ยลูกหลานของท่านนะคะก็จะได้จารึกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้กล้านักรบของประเทศไทยด้วยนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับหลายท่านก็ยังอยากจะไปเอากระดูกนะครับ
อืม อืม
ของคุณพ่อของคุณปู่
อืม
ของคุณตาที่ยังคงนอนสงบนิ่งอย่างเดียวดายนะครับ60ปีมาแล้วในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งซึ่งห่างไกลจากประเทศ
อืม ค่ะ
จากบ้านเกิดเนี่ยเป็นพันๆกิโลเอากลับมาบ้านของท่านสักทีหนึ่งครับผมครับ
อืม อืม อืมค่ะก็เอาใจช่วยนะคะว่าขอให้การดำเนินงานทุกอย่างนะคะที่ทางอาจารย์แล้วก็ทีมงานเนี่ยกำลังดำเนินงานอยู่เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับพวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุตั้งแต่ 15 ถึง 24 ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า 45 วินาที และไม่เกิน 1 นาที 30 วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า 30,000 บาท ในหัวข้อ จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง 23 กรกฎาคม 2566 รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ sopsd.mod.go.th หรือโทร 02 225 8262
ที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน